เข้าไปล้างมือก่อน
เนี่ย
อืมนี่เดี๋ยวนั่งอยู่นี่ก็ได้
นั่งตัวลูกนั่งเอาไปเอาไป
นั่งลง
อาฟี่
น้องทำไม
ป้าดูตัวไง
ปลาอะไรจะหล่น
จูลี่ชอบ
หัวขาด
เหมือน
ยัดยัดหัวเข้าไปในนั้นนะ
ต้นตีความอีก
จะตัดออกเลยดิ
เอาแน่นอน นู่นเอาไปนู่น
ป่าอหย่างเนี่ยป่า
น้องกายกับน้องเกลทำอะไร
สลับมีดแบบนี้
กาย
เนี่ยมันตัวนี้เนาะเอาโยนไปไกลๆยังพอเห็นลูกอ่ะ โยนไปไกลๆเออมันไม่กินปลาน้องเกลไปกินอาหารน้องเกลน้องกาย พูดน่ะพูดน่ะ
ไอ้จูลี่มันไปไกลๆนะ
ปลาตัวซ้อนกระดูกยากไง อือ ปลามันก็มากน้ำน้อยเนี่ยนะ
อืมป่า
โค้งมากับเขา
อืม
อยากกิน
เอาไปทำท่อนะ ขอหน่อย
พ่อระวังระวังมันตก
มาแล้ว
อุ้ยระวังตกตกตก
นี่มา
เนี่ยบอลหน่อยหน่อย
โอ้โอ้โอ้ตายตายตายมานี่มานี่มานี่ มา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 
มันจะตกมันจะตก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นอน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 มัน
โอ้สนุกไห้เลยน้องกายน้องเกล
ปลาอะไร
หมดแล้ว
ปลาอะไรนะ
อาฟิ
อาฟิต
ไม่ใช่ปลานิลเหรอ ปลาอะไร ปลาดุก ปลาอะไร ปลาเพีย
ปลาฟิสตัว
เอาถอดข้างนั้นเลยลูกถอดข้างนั้นเลย
มัน มันคือปลาอะไรปลาดุกหรือเปล่า จริงเหรอ
เอาไม่ไม่ย้อนเขาเลิกๆไป
เอามันก็ จำกัดเฉพาะเดือนสิบบ่
เออ
หมดเลยสิ
คนเขาห่วง
ไม่ใช่เดือนห้า
นี่เรียนสิบงาน
มันว่าเนี่ย
เอาอีกไหม
เอา
มามาหยอดเหรียญเร็ว
เอาตังไปหยอดก่อนลูก
เอาอันนี้ไปวาง เกลเอาอัน
อ่ะเอาตังไปหยอด
เอาได้ได้แล้วมันได้ไกลแล้ว
นี้วางเกลวาง เกลเป็นคนวาง น้องกายเป็นคนไปหยอด
หยอดยังไง
เจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญให้อาหารปลาในวันนี้ขอให้สุขกายสบายใจ
อ่ะเอาออกมาเลย เอาออกมาครับ
คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา
อ่าโอเค อย่าแย่งกันนะโอเค
อายุมั่นขวัญยืน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
อ๋อได้กัน
ร่ำรวยร่ำรวยตลอดกาลนานเทอญ
โยนไปไกลๆลูกไม่ค่อยเห็น
น้องกายโยนไปแบบนี้นี่
โยนแบบพี่เบียร์คนโยนโยนนั้น คุณ อืม
เจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญให้อาหารปลาในวันนี้
ไกลๆจะให้ไกลๆแค่ไกล
ขอให้สุขกายสบายใจ
บึ๊บคุณอ่ะ เออ
คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา
นี่มันปลาดุกชัดๆเลย
อายุมั่นขวัญ
น้องกาย
ว้าน้องไก่ถืองู
ยืน เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
บูบลงคนนี้ มุดเอาบ่ทัน
ไหน
ร่ำรวยร่ำรวยตลอดกาลและนานเทอญ
ปลาอะไรนะ เกลระวังนะอย่า อย่าขึ้นไปนะ
มันเบลอ อือหือไก่เฮ็ดไก่
มันยากจังเนาะตาย
มันแซ่บ
มีปลาอะไรบ้าง
โอ้โหเต็มเลยอยู่เนี่ย
โยนไปไกลเลย
ปลามันแสบสัมบลูก ถามมันเราบอกมันแสบอยู่บ่นะ มันบ่แสบดอก โยนไม่ใช่โยน โยนไปไกลๆ อ่า
น้องไก่บ่ถามป่ามันแซ่บบ่ มันแซ่บบ่น้องไก่เอาโยนไปทำไมบ่แซ่บล่ะ
ปลาอร่อยไหมสิ เออแหกคอเลยอะ เออ
เด้ออาหารนั่นน่ะมีหยังอยู่หั่น
มีปลาอะไรบ้าง มันมีปลาอะไรบ้างน้องเกล
มีปลาหยังน่ะปลาเค็งมีบ่หั่น
มัน
นั่นไง
เบิดแล้ว
อิ่ม
นั่นไงหมดแล้ว
เบิดแล้วลูก
แล้ว
ปลาอิ่มแล้ว
มันอิ่มแล้วลูกปลาบอกว่า
มันอิ่มแล้วเห็นไหมมันไม่กินแล้วน่ะ
พอแล้วครับมันบอก มันบอกว่าพอแล้วครับ
บายบายปลาก่อน บายบายปลาด้วย
เออเอาไปไว้เอาไปไว้เอา
น้องเกลน้องกายไปแล้วนะ
เออน้องไก่เก็บเอาอยู่หั่นนั่นเออ
เก็บนะลูก
บอกเร็วๆบอกปลาหน่อย
เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่อีกมันหกล้าน
จาก
ปลาปลาอิ่มแล้วลูกปลามันหักปลามันเหี้ยมันมาน่ะกินเยี่ย
สิบสองล้านละ
บอกปลาด้วยจะไปแล้วน่ะ
อืมอุ้ยยะ นี่ยังเลยอยู่ในถัง
จับใครสองมากับบ้านเลข บ้านเลขที่บันคาเนาะ
จับไข่สองหน่วยแบบนี้
บ่
เกล
เออ
เกลบอกปลาหน่อย เกลบอกปลาหน่อยจะไปแล้วน่ะ
ได้ตัวมักพอดีเลย
ไปก่อนนะปลาเดี๋ยวเด้อไปล้างมือจะเจ้าเซฟใส่อย่างเด้อลูกเด้อไปล้างมือแล้วเด้อ
จับได้ตัวมักพอดีเลย สิบสี่เนาะ
ไปล้างคุณไปล้างคุณจะไปเซฟใส่ผ้าเด้อไปออกไปลูก
บอกปลาด้วยจะไปแล้ว เอาไม่มีใครสนใจปลาเลย เอ
โอ้ย มันนั่นยากเลยล่ะเบิ่งนะ เดี๋ยว รวดเดียวเลย แปดพันนึง
เออ
นี่ หนึ่งข้างข้างเดียวเลย